สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึงนะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 15 มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 14 กันก่อนนะคะ ผลออกมาก็คือพิเศษบน 08 ล่าง 30 ซึ่งน้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าในตารางกำลังวันมี 8 เนาะ ปกติออก 53 53 ตารางกำลังวันมี 5 นะคะ ส่วนล่างปกติออก 24 เด็กเข้าเด่นที่ 2 แล้วก็ 4 แล้วก็ 24 ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน VIP บน 81 ล่าง 80 81 ในตารางกำลังวันมีนะคะส่วน 80 หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปแล้วฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ 14 นะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า 24 ค่ะ ปกติล่าง 24 เนาะแล้วก็เด่นมาทั้ง 2 นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 นะคะ พี่น้องจ๋า15 เดือน 7 64 นะคะ ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะพี่น้องจ๋าสูตรมัดรวมเนาะ ก่อนจะไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหุ่นก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณออกมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะเผื่อมีคนชอบนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับที่น้องวึงปรับสูตรมาใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าเพื่อก็ให้ตัวเลขน้อยลงนะคะ แต่ก็น้องวึงก็เสี่ยงเยอะขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า มีเข้ามีหลุดบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับของวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 น้องหวึงก็จะให้เด่นที่ 4 กับ 6 นะคะ เด่นนะคะ เด่น 4 กับ 6 วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เขียนเบียดกัน เด่น 4 กับ 6 วิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า น้องวึงจะมาเจาะ 4 กันนะคะ สำหรับ 4 นะคะก็จะมี 40 43 46ส่วน6นะคะ6ก็จะมี60 63 66นะคะ เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ มีชุดกันนะคะ ชุดกันไว้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันจะมี61 52 53แล้วก็44นะคะพี่น้องจ๋าส่วนตารางกำลังวันนะคะใครที่ไม่ชอบที่น้องหวึงจับคู่ให้ ก็สามารถจับในนี้ได้นะคะพี่น้องจ๋าจับในตารางกำลังวันเนาะตารางกำลังวันก็จะมี0มี2มี9แล้วก็มี5นะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบตัวไหนก็ ดูนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวนะปรับกล้องอีกก่อนพี่น้องจ๋า อันนี้คือชุดกันนะคะ ส่วนสีที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าสีที่น้องหวึงชอบก็คือ43นะคะ6ก็คือ66นะคะ ส่วนชุดกันน้องหวึงก็ชอบ52นะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีที่สุดนะคะเซฟตัวเองให้ดีนะคะพี่น้องจ๋า เป็นห่วงทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ